สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดค่าตัวใบตองหลังเตรียมขึ้นแท่นเป็นดาราดังสมใจ เปิดค่าตัวใบตองหลังเตรียมขึ้นแท่นเป็นดาราดัง กลายเป็นสาวที่ได้รับความสนใจที่สุดในนาทีนี้สำหรับใบตองพิมวรินทร์สาวสวยที่ตกเป็นข่าวกับอดีตพระกาโตะ โดยจากการสืบประวัติของชาวโซเชียลพบว่าใบตองเป็นพริตตี้สาวที่มีประสบการณ์ทำงานในแวดวงรถยนต์มาอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าตัวยังเปิดเพจ Facebook TikTok และช่อง YouTube ที่อัปเดตคอนเทนต์รีวิวรถยนต์หลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อ นอกจากนี้ในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาสาวใบตองก็ยังโพสต์คลิป ไปทำหน้าที่พริตตี้ในงานมาด้วย อย่างไรก็ตามสาวใบตองนั้นมีผลงานในวงการบันเทิงมาอย่างมากมาย ซึ่งก็ตรงตามที่อุบวิริยะเคยให้สัมภาษณ์กับทางคมชัดลึกบันเทิงเอาไว้ว่า ใบตองอยากเป็นดารามาก โดยพี่อุ๊บเองซึ่งเป็นนักปั้นมือทองก็ยังเอ่ยปากชมว่าเด็กคนนี้มีความสามารถ สวยเก่ง เก่งด้วยรีวิวอะไรก็ได้หมด แต่ยังขาดคนสนับสนุน อย่างที่เห็นว่าเจ้าตัวก็มักจะมีช่อง YouTube ก็ก็แก๊กๆด้วยตัวเอง ตนก็เลยอยากจะช่วยผลักดันเข้าสู่วงการ แต่ด้วยสิ่งที่สาวใบตองทำก็คงจะยากหน่อยที่จะเดินทางเส้นนี้ เพราะคนไทยไม่ชอบเรื่องแบบนี้เลย แต่อย่างไรก็ตามพี่อุ๊บบอกว่าไม่แน่ อาจจะได้เห็นผลงานของสาวใบตองเร็วๆนี้ก็ได้ เนื่องจากเจ๊ติ๋มทีวีพูถูกใจและยื่นงานในวงการบันเทิงให้แล้ว ซึ่งค่าตัวของสาวใบตองนั้นเริ่มงานละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ตกลงนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ